ข่าวดีคนจนเฮ บัตรคนจนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินสูงสุดคนละ สี่พันสามร้อย บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีมาอย่างต่อเนื่องจนถึงระลอกที่สองนี้นะคะทำให้วันนี้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีมติในหลายๆมาตรการนะคะ เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็จะมาสรุปมาตรการที่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจะได้รับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ว่ามีมาตรการอะไรบ้าง และจะได้รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีหลายมาตรการที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วง สองถึงสาม เดือนต่อจากนี้นะคะ หนึ่งนะคะ การเติมวงเงินเข้าบัตรคนจน ห้าร้อย บาท เพื่อเป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือนนะคะ ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยต้องใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนเท่านั้น และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ทั้งนี้นะคะทำให้วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ที่เคยได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ก็จะได้รับเพิ่มขึ้นเป็นคนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ ทีนี้นะคะมาตรการที่สองนะคะ นั่นก็คือมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ หรือว่ามาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนราว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคน ในโครงการเราชนะ แจกเงิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งนี้ก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังนำมาตรการนี้เสนอครม.ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะคะ และก็คาดว่าประชาชนจะได้รับเงินราวต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะ ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนราว สิบสี่ ล้านคนนะคะ โดยในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากภาครัฐมีฐานข้อมูลลงทะเบียนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็คาดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็มีลุ้นที่จะได้รับเงินในส่วนนี้จำนวน สามพันห้าร้อย บาท โดยเป็นการโอนเข้าบัตรเพื่อใช้สำหรับใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะ มาตรการอื่นๆที่เคยได้รับจากการมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอื่นๆนะคะ ก็จะยังคงได้รับต่อไปตามเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ รวมถึงมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากมาตรการเดิมที่ได้รับอยู่แล้วนะคะ ก็ยังคงต้องรอลุ้นกับมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนหรือว่าโครงการเราชนะที่จะได้รับเงินเพิ่มจำนวน สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือน ซึ่งเงินส่วนนี้ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทางรัฐเพิ่มให้จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินรวมทั้งสิ้นคนละ สี่พันสองร้อย บาท ถึง สี่พันสามร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ